งูนะเว้ย
นี่สวยมากเลยธรรมชาติสุด
โอ้ เฮ้ยมึงเก็บอย่างนั้นนะมันร่วงยังทำให้เขาวะแล้วก็ส่งแลกเปลี่ยนอาหารกัน
ไม่แน่นะเราจะไม่รู้ก็ได้เพราะว่า
ใช่เรื่องนี้เราอาจจะไม่รู้นะ
เรื่องที่เราอาจจะไม่รู้อีกเยอะแยะหมดเลย
เรื่องความแรงมันยังมีอยู่จริงไงตอนเนี้ย ถูกไหม
มาได้ไง
ยาย น้องชายพวกกูไอ้กิด เฮ้ยกิดมาได้ไงเนี่ย
มาดูผลผลิตที่นี่
อะไรนะ
ดูผลผลิต
นี่คิดว่าแบบว่า
ใช่
ก็คือชอบนี่
ไอ้พวกชาวบ้านนี่ก็มาช่วยกันเนี่ย ตรงเนี้ย
อ๋อช่วยทำที่นี่เพื่อ
ใช่
เป็นจุดส่วนกลางในการหาเสบียง
ใช่
ให้กับชุมชน แล้วมีที่อื่นไหมยังมีที่อื่นใช่ไหมไม่ใช่มีแค่ที่เดียวใช่ไหม
มีอีกที่อื่นด้วย
อ๋อ กิจไหนก็มาแค่นี้วันนี้พาพวกกูไปที่เมืองใช่ไหม
อืม ได้ เดี๋ยวไปดู
เป็นเมืองที่แบบไม่ใช่เมืองหลวงนะเป็นแบบหมู่บ้านใช่ปะ
ใช่ หมู่บ้านแบบหมู่บ้านเล็กๆไม่ใหญ่
หมู่บ้านลับแล อ๋อ
หมู่บ้านที่เอาข้าวไปส่งนี่นะ
ใช่
ขอถ่ายได้ปะ
อันนี้ไม่
ตรงนั้นไม่
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้านาอาทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม
ครับผม
พี่ๆครับวันนี้ผมกับใหญ่ได้ทราบเรื่องบางอย่างซึ่ง แปลกวิเศษมหัศจรรย์มาก พี่ๆจำทุ่งข้าวได้ไหมทุกคนทุ่งข้าวที่เป็นคุณลุงคนหนึ่งที่ปลูกไว้แล้วก็ผมมาครั้งที่แล้วคือต้นไม้มาปะ
อืมใช่ ตอนนั้นมาด้วยแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบไม่ดีแต่ว่าเราผ่านมาแล้วจุดนั้นคือเราไม่คิดละ
ใช่ ต้นข้าวที่เรามาเจอครั้งที่แล้วคือออกผลผลิตได้แล้วตอนนี้
เยอะมาก
พวกเขากำลังเก็บผลผลิตข่าวดีคือเป็นที่ดินของเมืองลับแลทุกคนนะ
ใช่
เป็นไร่ของคนในเมืองลับแลซึ่งเขตที่เรามาคือ พวกองค์ราชาหรือว่าน้องชายผมบอกกับผมว่า ที่ดินตรงนี้เป็นที่ของพวกองค์ราชาเมืองลับแลซึ่งให้คนน่ะออกมาทำไร่ทำกินปุ๊บเก็บผลผลิตกลับไปส่งเมืองลับแล
ใช่ อยู่ในป่าซึ่งคุณลุงคนนั้นที่เราเจอนั่นแหละ
ก็คือคนในเมืองลับแล
ใช่
ทุกที่ของนิ่งๆไม่ค่อยพูดไม่คุยใช่
เป็นคนงานที่คอยปลูกข้าวให้คนลับแลและส่งให้คนลับแลในการใช้เป็นเสบียงอาหาร
ใช่ทุกคนผมเพิ่งรู้ความจริงพี่นะ
ชาวลับแล แล้วผมว่ามันต้องมีมากกว่าหนึ่งที่ตรงนี้คืออาจเป็นที่ที่เขาปลูกไว้แต่มีที่อื่นอีกก็ได้แต่เราไม่รู้ไง
อึ้งมาก เอาเป็นว่าวันนี้เราจะพาไปดูการเก็บข้าวของคนลับแลพี่นะซึ่งมันน้องชายจะมา
ไม่รู้จะเจอเขาเกี่ยวเขาเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเก็บผลผลิตได้พักหนึ่งละ
เรียก ใช่เดี๋ยวซื้อทางแหวนนะ
อืม
ให้น้องชายออกมาหาด้วย ตอนนี้เขาบอกว่ากำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตกลับไปเมืองลับแลพี่ไป
ไปดูกันทุกคน
เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
นี่ใกล้ถึงละพอเราเดินทางมาได้พักใหญ่แล้วค่อยถ่ายพี่
ดีใจทุกคนดีใจมากตื่นเต้นมาก
จริงๆจะพาน้องต้นน้ำมาแต่ว่าเรา ไม่อยากให้น้องแบบต้องมาเจอเรื่องราวอะไรแบบแปลกๆอะไรไม่ดีอีกก็ให้น้องพักผ่อนก่อนเราก็เลยมากันสองคนทุกคนไม่เป็นไรค่อยโอกาสหน้านะ
ใช่ใช่ ไป
ไปทุกคนเดินทางครับผมฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์ทีนะครับผม
เป็นกำลังใจให้ผมสองคนนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ลงไปทางข้างล่างนี้เพื่อจะไปถึงกระต๊อบที่เราเคยมานั่งพักกันพี่ๆนะ
มาถึงแล้ว ลองนะมันจะมีร่องรอยการใช้เส้นทางเดิน
เนี่ยเหมือนกับว่าขนข้าวขึ้นมาเพื่อจะกลับไปส่งเมืองลับแลพี่
ขนข้าวหรือเปล่าวะ เฮ้ยมาดูดิอะไรวะหน้ากระต๊อบอะ
อะไร
ต้นข้าวเหรอ
ไหน
นี่มันเป็นฟางเลย
อุ้ย
มาดูมาดู
ไปดูกัน ตอนนี้กำลังเก็บผลผลิตทุกคนนะผลผลิตของข้าวที่ปลูกไว้ ส่งกลับไปเมืองลับแลพี่
เฮ้ยเล็กเขาเกี่ยวข้าวนี่
โอ้โล่งเลยพี่เกี่ยวข้าวแล้ว
โล่งเลยพี่
ซึ่งน้องชายบอกว่าตอนนี้กำลังเก็บผลผลิตผมอึ้งนะว่าน้องชายบอกว่าที่นี่คือของที่ของเมืองลับแลพี่
โอ้ โล่งเลยพี่ดีนี่ทุ่งข้าว
ซึ่งคนงานตรงนี้คือคนในเมืองลับแลซึ่งมาปลูกกระต๊อบแล้วก็มาเกี่ยวข้าวไว้
ถ้าจำได้ตรงนี้จะเป็นทุ่งข้าวที่เรามาจะเจอทุ่งข้าวเพียบเลยใช่ป่ะ
โอ้ ใช่
ตอนนี้มีการเก็บเกี่ยวไปแล้วทุกคน
โล่งเลยอะ
ตอนนี้นี่ เรามาถึงแล้วทุกคนมาถึงแล้วมาถึงแล้ว ว้าว คือเขาไม่ได้ปลูกไว้แค่ข้าวนะ มันมีพืชผักอย่างอื่นที่เป็นพวกฟักทองพริกสดเดี๋ยวนี้พริกสด
ใช่
พริกสด นี่คือนี่ยังที่มันลงอยู่ที่ยังไม่ได้เก็บพี่
นี่คือพริกสดแล้วก็จะเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรอะฟักทองแล้วก็แตงเปรี้ยวหรือเปล่านะข้างล่างมะละกอก็มี นี่คือข้าวที่เขาเก็บผลผลิตไปแล้ว
นี่เก็บไปแล้วอันนี้ไม่มีแล้ว ข้างล่างเขาเก็บเกี่ยวหมดแล้วทุกคน ข้างล่างอยากลงไปมากแต่มันชันมากทุกคนขึ้นลำบากมากบอกเลย
โอ้ ใช่ขึ้นยากขึ้นยาก
นี่ ก็เป็นระเบียงอาหารแค่นี้เลย ที่เราส่งอีกแล้ว ต้องใช้แน่นี่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ว่าใช่ว่ะ
ใช่เป็นพวกกองข้าวเขานี่
นี่คือข้าวที่เขาเกี่ยวมาแล้วก็มาตีหรือเปล่า
อาจจะใช่
มาตีแล้วก็เก็บออกไปอะ
เปิดดูได้ป่ะ โอ้โหเป็นกระสอบเลยทุกคนผมว่านะ
ข้าวเหรอ
เอาผ้าปิดไว้
โอเค
พี่ขออนุญาตดูนะพี่ผมขอถือวิสาสะนิดนึง
นี
โอ้
่
กระสอบ
ข้าว
ใช่
ที่เขาใช้กระสอบใส่ไว้
เป็นข้าว
นี่ไงเม็ดข้าวนี่ไง
กี่กระสอบวะเนี่ยอร่อยเยอะมาก
ทุกคนนี่คือเม็ดข้าวที่เขาทำขึ้นมานะข้าวภูเขานะพี่นะ
อันนี้มันเป็นแค่ไม่มีแล้วดู ยังอ่อนอยู่แน่เลย
นี่คือข้าวที่เขาคุมไว้เพื่อจะมารับ
เยอะมาก
เข้าไป
เราคนมารับไปแน่เลย
ใช่ส่งกลับเมืองลับแล
นี่คือเรามาคือไม่ทันตอนที่เคนเขาเก็บเกี่ยวไม่ทันละ
ใช่
มาถึงตอนที่เขาเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วแล้วก็ใส่กระสอบไปเสร็จเรียบร้อยเมื่อกี้
ใช่
โอ้ โหดิ ยอดข้าวใบข้าวเยอะมาก นี่คือข้าวภูเขาของแท้นะ แล้วมะเขือเหรอวะเนี่ย ลูกมันเริ่มเลย
มะเขือยาวอ่ะ
มะเขือใช่มะเขือมั้ยมะเขือที่มีหนามปะ
มะเขือใหญ่ๆใช่ไหมมีหนามไหมพี่นะดูดิลูกใหญ่มาก
เดี๋ยวมึงลองดูถ่ายแล้วกูจะเดินมาข้างล่างมันจะสวยปะ มะเขืออะไรวะลูกเบลเลอร์เลย โอ้ โคตรแน่น โอ้เขียวใช่วะ แต่
สวยมาก
เส้นหนามเส้นเนี่ยแล้ว
ทุกคนผมบอกเลยว่าข้าวดงขนาดนี้นะกินได้เป็นเดือนๆนะพี่ๆนะผมจะบอกไว้เลย
เฮ้ยแตงเปรี้ยวเล็ก
ไหน
นี่
ลูกแค่นี้เหรอ
ลูกเล็กจัง
ทุกคนนั่นคือแตงเปรี้ยวที่เขาปลูกไว้นะ ต้องบอกเลยว่าพวกเขาใช้ชีวิตเหมื
นี่
อนคนบ้านเราซึ่งมีพวกแตงเปรี้ยวมีพวกข้าว
เนี่ยเจอแตงเปรี้ยวที่แก่แล้วกินได้แล้วเอ้า
มะเขือพริก
หนึ่งสอง
นี่คือแตงเปรี้ยวที่คนลับแลปลูกไว้พี่ๆนะ นี่สามารถตำน้ำพริกได้ แล้วก็ จิ้มน้ำพริกกินก็ได้พี่ๆนะ ซึ่งเป็นนิยมมากคนลับแลหรือว่าคนกะเหรี่ยงบ้านผมก็กินกันเหมือนกัน
อร่อยนะอร่อยนะยำตำน้ำพริกก็อร่อย
งั้นเราไปฝากแม่พี่ใหญ่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอก่อน ไม่ได้ไม่ได้ต้องมีมารยาท มีปะ
อืม
เสียยัง
ไม่เสียนิดหน่อยเองมีแค่หน่อย
ว้าว
อืมนี่สวย ดูข้างล่างก่อนนะอยู่ข้างบนก่อนนะ
โอเคระวังระวังระวังงูนะเว้ย เดี๋ยวยายจะลองลงไปดูข้างล่างไหมพี่นะเดี๋ยวผมเดินตามไป
แต่ร้อนมาก
ตอนนี้ผมกำลังจะเดินลงไปหาใหญ่นะ ซึ่งต้องบอกว่า แตงเปรี้ยวเต็มไปหมดเลยพี่ แล้วก็ เราเดินลงมาด้านล่างจะเจอเป็นต้นพริกต่างๆพี่นะดู ยาย
ว่า
ระวังระวังงูนะเว้ย
นี่สวยมากเลยธรรมชาติสุด
โอ้ เฮ้ยมึงเก็บอย่างนั้นนะมันร่วงยัง
ๆอันนี้คือที่มันนี้เราอยู่ตามที่แล้วมัน กิ่งมันแห้งเนี่ยคือส่วนที่เขา เป็นลูกที่เหลือที่เขาไม่เก็บไป
โอ้ยาย ยาย ฟ้าคืนมายายเอ้ย
ฝนตกไหมเนี่ย
กลัวฝนตกเหมือนกัน เฮ้ยนั่นแตงเปรี้ยวแน่ตรงเหลืองไงเห็นปะ
ใช่เหรอ
ใช่เนี่ยต้นแตงเปรี้ยวน่ะ
เราจะลงไปข้างล่างนู้นเลยเหรอ ลงไปดูเหรอ
โอ้ปลูกแตงเปรี้ยวในดงข้าวนะ
ผสมผสานเนี่ย ต้องเก็บลูกสีเนี่ยสีเหลืองอ่ะหรือว่าสีอะไร ถ้ากินนะกินลูกสีเนี่ย
เนี่ยสีอย่างนั้นแหละ
นี่เหรอ
นั่นแหละขวามือนะถูกแล้ว
เฮ้ยนี่เน่าด้วย
ซ้ายมือ
นี่มีหนอนจ่อนี่แก่เกินละ เก็บลูกเขียวเนี่ยกำลังน่ากิน
แตงเปรี้ยวนะคนนะแตงเปรี้ยว
ลูกใหญ่ฮะ แตงเปรี้ยวเหมือนแตงของคนที่ทำน้ำพริกพวกคนกะเหรี่ยงชอบกินนะ
ใช่
อร่อย
โอ้สวยงามมากทุกคน ผมชอบที่นี่มากทุกคนนะ
คือเก่งมาก
หายใจนี่คือแบบปลอดบริสุทธิ์มากพี่
คนที่ปลูกตรงนี้ได้เขาเก่งมากอะ
นั่นคือด้านบนที่เราลงมาพี่ๆดูกระต๊อบด้านบน
สวยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เอาพริกไปกินไหม
หรือว่า ยาย
ขอไป
เนี่ย
กิน
ถ้าเขามาขอเขานะหรือว่า
โอ้โห
คนลับแลเขา ให้ชาวบ้านของแบบทางบ้านเราอะ ทำให้เขาวะแล้วก็ส่งแลกเปลี่ยนอาหารกัน
ไม่แน่นะเราจะไม่รู้ก็ได้เพราะว่า
ใช่เรื่องนี้เราอาจจะไม่รู้นะ
เรื่องที่เราอาจจะไม่รู้อีกเยอะแยะหมดเลย
เรื่องความแรงมันยังมีอยู่จริงไงตอนเนี้ย ถูกไหม
เราจะไม่รู้ความจริงหลายๆอย่างที่เขายังไม่อาจจะไม่อยากบอกเราตอนนี้ แต่เชื่อว่าอนาคตพวกกูจะรู้ความจริงเยอะแน่
ใครจะไปรู้ว่า กูว่านะคนลับแลกับคนแบบในโลกเราอะผูกปองดองกันอยู่ซึ่งอาจจะให้เป็นปลูกข้าวเพื่อแลกกับสมบัติข้างใน นะ
ผักชีเฮียเออ
ใช่เหรอ
ผักชีลาวเหรอเออผักชีลาว
ผักชีอันนี้ไงผักชีลาว ทุกคนหอมมากพี่เลย
หอมมากเลย นี่เขาปลูกไว้แน่เลยเนี่ย
หอมมาก
คือพืชผักที่มาจากความบริสุทธิ์ของธรรมชาติออร์แกนิกทั้งนั้นเลยทุกคน
ใช่ออร์แกนิกไม่มีสารเคมีไม่มีเขาเรียกว่าปุ๋ยไม่มียาทั้งนั้นปลูกแล้วก็ใช้น้ำฝนอย่างเดียว
ทั้งข้าวทั้ง เนี่ยมะเขือเปราะเนี่ยน่ากินมากถ้าแบบลูกใหญ่ๆนี่มันลูกเล็กอยู่นะเขาเก็บไปบางส่วนละต้นเนี่ย
อืม อืม
พริกก็เยอะพริกขี้หนูพริกกะเหรี่ยงก็มีนะ
อืม
โอ้อากาศดีมากต้นไม้ลายรอบลายล้อมด้วยแบบต้นไม้ใหญ่แล้วก็ทุกคนสังเกตจะไม่ต้องใช้น้ำในการรด
ใช่ เพราะมันชื้นตลอด
พืชผักเลยนะ
นี่ไม่เผื่อแม่งเดี๋ยวละอองฝนก็พัดใหม่เนี่ย
อากาศดีมาก อยากอยู่ข้างล่างแต่มันลึกเกินอ่ะขึ้นลำบาก
อืม ลื่นนะ
ลื่นด้วยกลัวฝนตก
ทาง พี่ดูทางที่ชันมากแบบ90 องศาไปพี่ดูดิ เนี่ยกระต๊อบข้างบนนู่นนะกระต๊อบอะ
ได้แค่สองลูกสามลูกนี่ยังเปรี้ยวบางลูกก็เสียเพราะมันอยู่บนพื้นมันเนี้ยมันก็จะเหมือนเจาะ
ข้างล่างคือต้นไม้ใหญ่มากพี่นะเป็นรากไม้ที่ขนาดใหญ่ ซึ่งโอ้โห ใหญ่สุดยอดเลยอะ
เสียงแมลงร้องนกร้องเต็มป่าเลย
ตามป่ากูนะเสียง
เฮ้ยต้นนี้มีลูกเลยดำๆมันจะมึงลองซูมมาดิต้นเนี่ย
พวก นั่นเหรอ
มันมีลูกนี่ดำๆดำๆเต็มต้นเลยลูกอะไรวะซูมเห็นปะ
เออ เจอ
มีลูกดำๆมีผลเนี่ย
ไม่รู้ว่าลูกอะไรพี่นะดูตามต้นไหนปะเฮ้ยทุเรียนเหรอ
แม่ง มันถือว่า อายุยืนนานมากนะถ้าอยู่ได้ขนาดนี้สูงขนาดนี้แล้วก็ถ้ามันล้มขึ้นมาโอ้โหดังน่าดูเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ดังมากเลย
นี่โคนต้นใหญ่นะขึ้นมาตรงนี้กระต้อย
ฝนตกไว้อะ
ไม่แน่นะตอนเนี้ย มันตรงนี้ลำบากเลยทุกคน
ก้อนเมฆเคลื่อนที่เร็วมากพี่ดู
ขอลองดูสักหน่อยดูแตงเปรี้ยวนะ
อืม
ไม่รู้ว่าไงมีอะไรต่อ แตงเปรี้ยว
ใหญ่ปะ
อันนี้มันนิ่มไปแล้วอะ มันไม่ดีแล้วแล้วเริ่มเสีย
ถ้าแฉะถ้ามันแก่หรือว่ามันนิ่มเกินมันกินไม่อร่อยแล้ว
มันจะแข็งนะ
ไม่กรุบกรับแล้ว
อุ๊ย
เอา
มันก็แข็ง
นี่มัน แตงเปรี้ยวที่จะไปทำน้ำพริกกันไหมพี่ น้ำพริกก็ได้จิ้มน้ำพริกก็ได้ทำแกงก็ได้ แตงเปรี้ยว มาต่างจากแตงทั่วไปก็คือมันจะเปรี้ยวแล้วก็มันจะสั้นป้อมๆกลมๆ เจออะไรปะ
ได้อยู่นะ แข็งอยู่เนี่ย
เขาเกี่ยวข้าวไวมากเลยนะ
อืม
เพราะว่าครั้งที่แล้วที่ ผมกระใหญ่มาเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าข้าวสูงมากพี่ สูงกว่าตัวเราอีกนะ สูงเกือบ2 เมตรเนี่ยนะ ก็เราสูง170ใช่ปะล่ะข้าวมันสูงกว่าหัวเราอีกประมาณ108 109อ่ะ
สูงสูงสูงมาก
ย้ายไปจากเครื่องข้างบนก่อนเดี๋ยวฝนตก ขึ้นลำบากฝนตกเนี่ยลื่นมากเลย ไปเครื่องข้างบนกัน เอาแตงกวาไปด้วย โอ้ไม่ใช่แตงกวาที่แตงเปรี้ยว นี่มันจะไม่เหมือนแตงกวาพี่นะมันจะคล้าย มันจะเป็นแตงเปรี้ยวที่กลมๆแล้วก็จะ แข็งๆหน่อย เม็ดมันจะแบบนุ่มๆข้างใน ไปอะไป ขึ้นหน้าเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มาได้ไง
ยาย น้องชายพวกกูไอ้กิด เฮ้ยกิดมาได้ไงเนี่ย
มาดูผลผลิตที่นี่
อะไรนะ
ดูผลผลิต
นี่คิดว่าแบบว่า
พระราชาให้มาดู ผลผลิตที่นี่
ผมอึ้งอยู่ผมอึ้งอยู่ตอนนี้
ได้
ทุกคนน้องชายมาดูผลผลิตมาดูคนงานที่เขาสั่งให้มาเก็บข้าวพี่ๆนะ
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
กินแล้วคนงานไปไหนอะ
เขาเอาข้าวเข้าไปส่งที่เมืองอยู่
ใช่ไหม
ใช่
ไม่กูเห็นข้าววางตรงในบ้านเต็มเลยอะ
ใช่เขาเอาไปไม่หมด
อ๋อหลายรอบต้องไปหลายรอบดิ
ใช่
เดินเขาแบกไปเหรอ
แบกไป
โหพี่ๆมันไกลมากเลยนะเดิน ไปทุกคนขึ้นไปหาน้อง
มาก่อนขึ้นมาก่อน
ไปขึ้นไปแยกไปขึ้นไปน้องไป น้องชายมาดูการเก็บข้าวมาเก็บเกี่ยวผลผลิตต่างๆพี่ๆซึ่ง มาดูความเรียบร้อยพระราชาส่งให้มาดู
แบ่ง พ่อแม่กินนะแม่ชอบพ่อแม่ชอบกิน
โอ้โหมึงเอาไปเยอะว่ะ
แม่นี้เพื่อคนข้างบ้าน
ทุกคน
มาก่อนขึ้นมาก่อน
องครักษ์ไปไหนอะมานู่นไงองครักษ์พี่
นี่ เพื่อพวกพี่สาวพวกกูไหม
ใช่
อย่างนี้สวยมากเลยแข็งๆเนี้ย
ไปทุกคน ไปน้องชายมากับพระธิดานี่ว่ะ
ที่พระชามาไหม
ไม่มาไม่มา
จะมาเก็บผลผลิตเหรอ
อะไรนะ
จะมาเก็บผลผลิตเหรอ
มาดูผลผลิตเขาให้มาดู ว่าเอา ว่าคนงานได้เอาขึ้นไปส่งให้เปล่า
สวัสดีครับองครักษ์ ขอกินได้ไหม
ได้ได้ได้
นั่งก่อนนั่งก่อน
องครักษ์สวัสดีครับ
นั่งก่อนเลยนั่งก่อนเลย
นี่คือ แตงเปรี้ยวที่เราเก็บมาแล้วก็ขอน้องชายนะคนนะ
นั่งก่อนนั่งคุยกัน
มาทำอะไรกันที่เนี้ย
จริงๆจะมาดู ตรงเนี้ยเพิ่งรู้ว่าเป็นที่ของคนลับแลก็เลยมาที่นี่
โอเค
อันนี้ ตรงนี้เป็นข้าวเมื่อกี้แอบเปิดดูละ
ขออนุญาตตั้งกล้องนะทุกคนนะ
เป็นไรไหมเสียมารยาทไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แอบเปิดดูตรงข้าวเนี้ย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร
โอ้ พี่ๆโชคดีมากเจอพระธิดาพระธิดาสวัสดีครับ
เดี๋ยวข้าวเขายาก
พวกเรา มาดู เข้ามาในไร่ข้าวคุณลุงท่านหนึ่งซึ่งเป็นที่ของคนลับแลที่นี่นะ คนลับแลสั่งให้
ข้าวนี่กินได้นานไหมถ้าเอาไปหมดกันอะ เป็นปีเลย
กินได้นานเลยใช่
อ๋อคือจะไปแจกจ่ายชาวบ้าน
ใช่เอาไปแจกจ่ายชาวบ้านด้วยเอาเข้าเมืองด้วย
อ๋อ มันแจกชาวบ้านเลยคือแบบผมไม่ได้กินแค่พวก กินอย่างเดียวนะ
ก็คือทำให้กินทั้งหมู่บ้านใช่ป่ะ
ใช่
ก็คือช็อปนี่
ไอ้ทั่วชาวบ้านนี่ก็มาช่วยกันเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อช่วยทำที่นี่เพื่อเป็นจุดส่วนกลางในการหาเสบียง
ใช่ ใช่
ให้กับชุมชน แล้วมีที่อื่นไหมยังมีที่อื่นใช่ไหมไม่ใช่มีแค่ที่เดียวใช่ปะ
มีอีกที่อื่นด้วย
อ๋อ กิจไหนก็มาแค่นี้วันนี้พาพวกกูไปที่เมืองใช่ไหม
อืมได้เดี๋ยวไปดู
เป็นเมืองที่แบบไม่ใช่เมืองหลวงนะเป็นแบบหมู่บ้านใช่ป่ะ
ใช่หมู่บ้านแบบหมู่บ้านเล็กๆไม่ใหญ่
หมู่บ้านลับแล อ๋อ
หมู่บ้านที่เอาข้าวไปส่งนี่นะ
ใช่
ขอถ่ายได้ป่ะ
อันนี้ไม่
ตรงนั้นนะไม่ใช่แบบเมืองที่เป็นเมืองหลักอะเป็นเมืองรองอย่างเงี้ย
ได้
ขอถ่ายได้ไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยว
เป็นชุมชนของคนลับแลที่เขาเรียกว่าอะไร
เดี๋ยว เดี๋ยวบอกพระราชาให้
มันจะมีคนชั้นสูงแล้วก็คนที่แบบในหมู่บ้านทั่วไปนะทุกคนนะ ในหมู่บ้านก็คืออันนี้เป็นที่ของพระราชาส่วนตรงนี้เป็นหมู่บ้านก็คือน้องชายผมจะพาไปที่หมู่บ้านที่เอาข้าวเนี่ยไปให้ในหมู่บ้านกิน ซึ่งเขาไม่ให้คิดเงินไม่ให้ซื้อไม่มีการใช้เงินแต่ว่าทำเพื่อหมู่บ้านทุกคนปลูกแล้วช่วยกันกิน
แล้วก็ช่วยกันทำช่วยกันปลูก
มาช่วยกันเกี่ยว
ช่วยกันเกี่ยว
ช่วยกันเกี่ยวแล้วก็ช่วยกันเก็บไปส่งแล้วก็ไปกินด้วยกัน
นี่ขึ้นไป10 กว่าคนแล้วเนี่ยที่ขึ้นไปส่ง
นู่นเหรอ
โอ้มีเยอะนะ
คนละกระสอบกระสอบ
มีประเด็นเยอะ
ทุกคนครับมีเยอะนะทุกคนนะ โอ้
โอ้ยถ้า เราแบกกระไปขอน้องก็กินไปกระสอบนะ
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเอากลับไปให้แม่ด้วยเดี๋ยวเราไปให้แม่ด้วย
ฮะ ถามจริง
อุ้ยหนักนะไหวเลย
ใช่ เดี๋ยวให้องครักษ์
ผัดกันแบกกันได้
ไม่ใช่เดี๋ยวให้องครักษ์ออกไปส่งให้
โอเคได้ไปทางประตูมิตินะ
ผมไปแจกจ่ายอันนี้ก่อน พวกชาวบ้านข้างในก่อน
แล้วนี้เขาจะว่าเราไม่ให้ปลูกเดี๋ยวมากินของ
เออ ได้
คนลับแลเขาจะว่าเราไหมอ่ะ
ไม่ว่าไม่ว่า
เขาไม่ว่าจริงนะแบบกลัวเราเขาคิดว่าเอ้ยปลูกก็ไม่ปลูกมาขอกินได้ไงเงี้ยไม่มีใช่ไหมงี้
เดี๋ยวพระราชาเขาบอกจะแบ่งให้แบ่งให้
ชัวร์นะ
ทุกคนครับวันนี้เราได้เข้าไปถ่ายหมู่บ้านอย่าบอกว่าเป็นหมู่บ้านที่เราเคยไปอ่ะ
ตรงไหนวะ
เฮ้ย
หมู่บ้านที่เราเคยไปเจอน้ำไม่สวย น้ำอยู่กลางเกาะรอบเกาะปะ
พี่เคยเจอตัวประหลาดด้วยตรงนั้นนะ
อ๋อไม่แน่นะเป็นใช่ตรงนั้นเมื่อกี้
แล้วเราไปเจอลุงที่แปลกๆที่ไม่ค่อยคุยไม่พูดจาเลย
ที่เราเคยบอกว่าจะมานอนกับลุงครั้งก่อนแล้วก็จะซื้อกาแฟไปเจอแต่ตอนนี้ไม่ใช่เป็นหมู่บ้านนั้นนะใช่เหรอวะ
ใช่ ใช่ เรามาดูกันครับอาจจะใช่นะ
ตั้งพักก่อนตั้งพักก่อน
นะครับเดี๋ยวผมขอไปรอบนะครับ
อันนี้คือมาสร้างกันไว้ให้คนลับแลสร้างกันไว้ใช่ป่ะเงี้ย
ใช่
ชาวบ้านนี่เรามาช่วยกันสร้าง
อ๋อ
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ ผมกับยายนั่งคุยกันแล้วก็ จะได้ข้าวกลับไปกินหนึ่งถุงนะทุกคนนะเพื่อน้องชายผมจะให้ข้าวกลับไปซึ่งจะให้องครักษ์ไปส่งเราด้วย
อ่า
ไปทางประตูมิติใช่ปะกิจ
ใช่เดี๋ยว
เพราะคงแบกกลับไม่ไหวแน่มันไกล
ใช่มันหนักมันไกล
ซึ่งน้องบอกว่าที่มาที่เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนมีคนบอกว่ามีคนมาที่นี่ไม่รู้เป็นใครน้องก็เลยมาดูที่นี่คิดว่าเป็นพวกโจรมาขโมย
ใช่
เดี๋ยว
ข้าวหรือเปล่า
จะไปละ
แล้วล่ะ
ไปเหรอโอเคทุกคนน้องชายผมกับพระดาจะเดินทางกลับแล้ว
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
พระดาขอบคุณมากครับพระดาครับสวัสดีครับเดี๋ยวมีโอกาสจะเข้าไปเที่ยวเมืองเลย จิตเดี๋ยวพี่ จะเข้าไปในหมู่บ้านได้ปะเพราะพี่เคยดูเส้นทางอยู่
ได้ได้
ทุกคนเดี๋ยวผมก็อยากจะเดินเข้าไปในหมู่บ้าน
ไปเจอที่นู่นนะ
ด้านในนะ
ได้เดี๋ยว
ให้กิจกับพระธิดาเป็นคนที่จะพาชมหมู่บ้านอีกที
ใช่โอเคเดี๋ยวไปส่งพี่นะ
เดี๋ยวครับ
ได้
เดี๋ยวองครักษ์ไปส่งผมกับใหญ่นะซึ่งจะไปส่ง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เอาข้าวกับหนึ่งกระสอบ
เอาข้าวให้พี่ไปข้าหนึ่งกระสอบ
อยู่นี่เหรออยู่นี่เหรออ๋อหลบไปนี่ โอเคเดี๋ยว ค่อยว่ากันเดี๋ยวจัดการเรื่องข้าวก่อนเดี๋ยวต้องช่วยองครักษ์แบกก็คงแบกคนเดียวไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวขอบคุณมากที่พี่ๆ และรู้ความจริงแล้วที่นี่คือที่ของคนลับแลหมู่บ้านเอาข้าวไปกินในหมู่บ้านกันทุกคนนะไปเดี๋ยวคลิปต่อไปไปเจอที่หมู่บ้านนู้นทุกคนนะว่าเป็นยังไงบ้างไป
ไปทุกคน